ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ 456 การจัดงานศพ part 3 เมื่อโจต้าหลางถอยออกไป โจเอ้อหลางจึงก้าวขึ้นมาแทน เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ยังคงยื่นเงิน1 ตำลึงให้เขาเหมือนกัน คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบเพิ่มอีก1 ตำลึง ตอนงานเลี้ยงแต่งให้เจ้าสีนางก็ใช้ไปแค่ไม่กี่ตำลึง แต่ครั้งนี้ต่างออกไป ไม่พูดถึงญาติไกลหรอกอย่างน้อยคนทั้งหมู่บ้านตั้งแต่เด็กจนแก่ก็ต้องเชิญมาทั้งหมด แถมตอนนี้เนื้อก็แพงนัก เจ้าซื้อมาให้มากหน่อยเถอะ กันไว้ดีกว่าขาด โจเอ้อหลางรับเงินไปแล้วพยักหน้ารับ ถ้าเงินไม่พอก็เอาของมาก่อนแล้วค่อยไปจ่ายทีหลังวันมะรืนก็ได้ ทางฝั่งเฝิงซื่อสะใภ้รองเดินไปดูสวนผักกลับมารายงานว่า ท่านแม่เจ้าคะ ผักในสวนคงไม่พอเจ้าค่ะ แม้ว่าบ้านพวกนางจะปลูกผักไว้มาก แต่โจเอ้อหลางไปขายผักที่ตัวเมืองทุกวัน การจะเอามาใช้เลี้ยงคนจำนวนมากในทันทีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นแล้วสั่งว่า ข้าออกไปเดินสักรอบ พวกเจ้าช่วยดูแลบ้านด้วย ให้เอ้อโถกับต้ายาคอยดูเด็กๆไว้ ห้ามปล่อยให้วิ่งเพ่นพ่านเด็ดขาด เจ้าค่ะเวลานี้เป็นช่วงที่ผักเจริญเติบโตมากที่สุดในรอบปี อะไรก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ผักในสวนเพียง 2-3 วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้อีกครั้ง ดังนั้นหากไม่ขี้เกียจจริงก็ไม่มีปัญหาขาดแคลนอาหาร ในหมู่บ้านชีหลี่ ผู้คนแต่ละบ้านก็ไม่ได้ถือเรื่องซื้อขายผักกันนัก ถ้าบ้านไหนอยากกินผักบ้านไหนก็มักจะเอ่ยปากขอ แล้วไปเด็ดมาสักกำไว้ลองทำกิน ผักบ้านโจก็เป็นที่หมายตาของคนในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้ง เพราะไม่เพียงแต่ปลูกเยอะ ยังปลูกได้ดี แถมหลากหลายสายพันธุ์อีกด้วย มีให้ยืมก็ย่อมต้องมีให้คืน เฉียนซื่อผู้เป็นแม่เดินรอบหมู่บ้านก็รวบรวมผักที่ต้องใช้ในอีก2 วันได้ครบถ้วน เรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเด็กเล็กเลย แม้แต่โจอู่หลางพี่ชาย5กับโจลิ้วหลางพี่ชาย6ก็ทำได้แค่ช่วยยกของตามที่มีคนใช้สอย ยังไม่ได้รับหน้าที่รับผิดชอบใดเป็นพิเศษ ส่วนโจซื่อหลางนั้นออกเดินทางไปส่งข่าวตามบ้านญาติพร้อมชายหนุ่มในหมู่บ้าน บอกกล่าวเรื่องงานศพ ใครจะมาหรือไม่ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละบ้าน แต่เหล่าโจผู้เป็นพ่อไม่คิดจะเชิญแขกมากนัก นอกจากบ้านเขยที่ต้องเชิญแน่นอนแล้ว ก็มีบ้านญาติฝั่งแม่ของโจหยินเท่านั้น เพราะหากว่าตามลำดับความสำคัญแล้ว นอกจากสายตระกูลฝั่งพ่อ ก็มีญาติฝ่ายแม่เท่านั้นที่ใกล้ชิดที่สุด แต่หม่านเป่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย นางถูกสั่งแค่ให้กินข้าวตามปกติ ไปเรียนตามปกติ แล้วเมื่อตอนกลับมาจากห้องเรียนก็พบว่าที่บ้านมีโลงศพใบใหญ่ตั้งอยู่แล้ว เฉียนซื่อผู้เป็นแม่อธิบายว่า แค่ทำเป็นสุสานเสื้อผ้าเท่านั้น ให้พวกเขาอยู่ด้วยกัน เจ้าก็แค่จำไว้ว่า ให้ไหว้อาเล็กกับอาสะใภ้เล็กของเจ้าก็พอ แล้วลูกของพวกเขาล่ะท่านแม่ เจ้าหน้าที่บอกหรือไม่ว่าเป็นน้องชายหรือน้องสาวเจ้าคะ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ชะงักไปแล้วตอบหลังนิ่งไปครู่หนึ่ง ไม่บอกเขายังเล็กนัก ไม่ต้องตั้งโต๊ะเซ่นไหว้เป็นพิเศษ หม่านเป่าเจ้าอย่าพูดพล่อยๆตอนทำพิธีล่ะ เข้าใจไหม หม่านเป่าพยักหน้าด้วยสีหน้างุนงง เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ยิ่งกังวลใจ ดูท่าคงต้องไปกำชับกับพวกนักพรตด้วยว่าตอนเชิญวิญญาณ ขอให้เชิญแค่โจหยินกับภรรยา อย่าเผลอเรียกเด็กมาด้วย เจ้าได้ลาหยุดเรียนแล้วหรือยัง ลาแล้วเจ้าค่ะ พรุ่งนี้ข้าไม่ต้องไปเรียน ดีแล้ว เฉียนซื่อผู้เป็นแม่เอ่ย ไม่ต้องเรียนก็จริง แต่คืนนี้ต้องรีบนอน พรุ่งนี้ต้องลุกมาร่ำไห้ตามพิธีแต่เช้าตรู่ พูดจบก็บอกให้หม่านเป่าไปอาบน้ำ รีบนอนจะได้ตื่นแต่เช้า คืนนั้นไม่ใช่แค่บ้านโจ แต่เด็กๆทั่วทั้งหมู่บ้านก็เข้านอนเร็วกันเป็นพิเศษ พอฟ้ามืดเสียงรอบตัวก็ค่อยๆเงียบลง และเมื่อพระจันทร์ลอยขึ้นมาครึ่งฟ้า ก็เหลือเพียงเสียงแมลงยามค่ำคืน เหล่าโจผู้เป็นพ่อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วออกจากบ้าน โจต้าหลางนำพี่น้องทั้งห้ามาช่วยกันยกโลงศพที่มัดด้วยผ้าขาวอย่างเงียบเชียบ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่กับเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ ถือคบเพลิงเดินตามกันไป เพิ่งเดินไปได้สักพัก บ้านข้างๆก็เปิดประตูออกมา มีคนหนึ่งถือคบไฟออกมาพร้อมจอบเดินออกมาด้วย พอไปถึงสุสานนอกหมู่บ้าน มีคบเพลิงล้อมรอบพวกเขาอยู่ไม่น้อยแล้ว เหล่าโจผู้เป็นพ่อไม่ถามด้วยซ้ำว่ามีใครมา ช่วงดึกแบบนี้ไม่เหมาะจะพูดมาก พอถึงที่หมายทุกคนก็เริ่มขุด พอขุดเนินดินออกไปได้ราว3 เมตร ก็เจอเข้ากับเศษผ้าฝ้ายที่เน่าเปื่อยแล้ว ทุกคนเบามือทันที ใช้มือค่อยๆปัดดินออกแล้วเปิดผ้าฝ้ายที่บิดเบี้ยวจากการเน่าเปื่อยออกอย่างระมัดระวัง ด้านล่างก็ปรากฏร่างโครงกระดูกสองร่างที่นอนแนบชิดกัน เสื้อผ้าบนร่างยังอยู่บ้างแต่สีกลืนกันจนดูไม่ได้ เหลือเพียงเส้นผมบนศีรษะ ส่วนเลือดเนื้อสลายไปหมดแล้ว โจต้าหลางลูกชายคนโตกล่าวขึ้นว่า ทางซ้ายนั่นนาเล็กของข้า ทางขวานั่นนาสะใภ้เล็กของข้า อย่าเก็บผิดนะ ใครเก็บกระดูกทางซ้ายให้ข้า ทางขวาให้พี่รองของข้า ต้องเช็ดให้สะอาดก่อนใช่ไหม เฉียนซื่อผู้เป็นแม่กับเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ก็หยิบผ้าฝ้ายผืนใหญ่ออกมาสองผืน ใช่ เรานำผ้ามาด้วย เหล่าโจผู้เป็นพ่อเตะก้นโจซื่อหลางลูกชายคนที่สี่โจอู่หลางลูกชายคนที่ห้าและโจลิ่วหลางลูกชายคนที่หก พลางดุขึ้นว่า พวกเจ้ากลัวอะไรยังไม่รีบไปเช็ดอีก ระวังดีๆอย่าให้กระดูกหาย เส้นผมนั้นหลุดออกมาจากกะโหลกเพียงแค่แตะ พวกเขาสามคนที่ไม่เคยเห็นสภาพเช่นนี้มาก่อน ถึงจะมีคนอยู่รอบๆก็ยังกลัวจนตัวสั่น เฉียนซื่อผู้เป็นแม่มองพวกเขาแล้วอดไม่ได้ที่จะลูบหัวพลางยิ้ม พวกเจ้าเด็กโง่ นั่นอาเล็กกับอาสะใภ้เล็กของเจ้า พวกเขารักพวกเจ้าจะมาแกล้งให้ตกใจได้อย่างไร จริงๆแล้วการเช็ดกระดูกให้ญาติผู้ใหญ่เป็นบุญนะ เดี๋ยวให้อาเล็กช่วยอวยพรให้รวยๆ ทุกคนรอบๆจึงพากันเห็นด้วย บรรยากาศรอบสุสานจึงผ่อนคลายลง สามพี่น้องก็ไม่กลัวเท่าเดิมแล้ว พอเช็ดกระดูกเรียบร้อยก็นำกลับใส่โลง ทุกคนก็เติมดินกลับไป ทำเนินเหมือนเดิมแม้จะเห็นว่าถูกขุดใหม่ แต่พื้นที่ตรงนั้นก็เป็นของหมู่บ้านชิลีทั้งหมด จึงไม่มีใครเป็นกังวล พี่น้องตระกูลโจยกโลงกลับบ้านอย่างระมัดระวัง วางไว้ตรงกลางห้องโถง เฉียนซื่อผู้เป็นแม่กับเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่จึงเริ่มวางชุดแต่งศพที่เตรียมไว้ คลุมบนร่างโครงกระดูกทั้งสอง ของที่ต้องใส่ลงไปเช่นเหรียญทองแดง เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ก็ใส่ครบทุกชิ้น เมื่อทุกอย่างพร้อม ทุกคนก็ช่วยกันปิดฝาโลง แล้วให้คนในหมู่บ้านช่วยมาตอกตะปูปิดผนึกสนิท ทุกคนเงียบกริบ ขณะช่วยกันแขวนผ้าขาวที่ประตูใหญ่และห้องโถง เหล่าโจผู้เป็นพ่อไม่ได้ซื้อผ้าขาวมากนัก แต่ชาวบ้านก็ยังเห็นว่าพิธีนี้จัดได้ดีพอสมควรแล้ว มิใช่ทุกบ้านจะสามารถซื้อผ้ากระสอบมาประดับหน้าบ้านได้ แค่มีธงขาวผืนหนึ่งก็ถือว่าดีมากแล้ว หม่านเป่ายังไม่ทันตื่นดีก็ถูกจับแต่งชุดไว้ทุกข์ เสี่ยวเฉินซื้อสะใภ้ใหญ่เช็ดหน้าให้นางเล็กน้อยให้ตาสว่าง เมื่อเห็นนางลืมตากลมโตขึ้นมามองนางก็พูดเบาๆว่า อีกเดี๋ยวจะมีแขกมานะ เจ้าต้องไปใส่ไว้ทุกข์หม่านเป่าต้องเป็นเด็กดีนะ เช้าขนาดนี้เลยหรือเจ้าคะ ใช่แล้ว เจ้าภาพต้องตื่นแต่เช้าที่สุด เสี่ยวเฉินซื้อสะใภ้ใหญ่ปลอบโยนนาง แล้วเอาผ้ากระสอบผืนขาว ผูกทับชุดไว้ทุกข์กับเอวกลมๆของนาง ก่อนจะจูงนางไปที่ห้องโถง ในห้องโถงมีการเผาเซ่นไหว้ไปรอบหนึ่งแล้ว เสี่ยวเฉินซื้อสะใภ้ใหญ่พานางไปนั่งคุกเข่าข้างโจต้าหลางอยู่ที่แถวแรก ตอนที่ 457 การจัดงานศพ part 4 สองข้างของโลงศพถูกปูด้วยเสื่อ บรรดาพี่น้องตระกูลโจต่างก็มากันครบ หม่านเป่าหันซ้ายหันขวา อยากจะไปนั่งข้างพี่หญิงใหญ่โจซี แต่กลับถูกโจต้าหลางพี่ชายใหญ่รั้งไว้ เขากระซิบว่า นั่งตรงนี้เถอะ อยู่เป็นเพื่อนพี่ใหญ่สักหน่อย พอมีแขกมาเคารพศพก็ต้องคำนับคืนให้เขาด้วย รู้ใช่ไหมว่าต้องคำนับอย่างไร หม่านเป่าพยักหน้าอย่างลังเล แม้ตระกูลโจจะไม่เคยจัดงานศพมาก่อน แต่นางเคยเห็นคนในหมู่บ้านจัดบ้าง และเคยไปร่วมงานด้วย จึงรู้ว่าบรรดาลูกหลานเจ้าภาพที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างโลง ต้องก้มหัวคำนับตอบเวลาแขกมาไหว้ ท้องฟ้าเพิ่งจะสว่าง ก็มีแขกคนแรกมาเคารพศพพร้อมกับเครื่องเซ่น และคนแรกที่มาถึงก็คือตระกูลเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ ตามมาด้วยผู้คนในหมู่บ้านอีกหลายบ้าน ตระกูลโจและหลายบ้านในหมู่บ้านต่างก็ยืมโต๊ะเก้าอี้มาใช้จัดงาน เพราะรู้ว่าจะมีคนมากินข้าวกันเยอะ พวกเขาก็จัดโต๊ะเรียงยาวเป็นแถวถนนหน้าบ้านตระกูลโจ จนถึงต้นไทรใหญ่ที่ปากหมู่บ้าน อาหารก็ให้เพื่อนบ้านช่วยกันทำ แต่ละบ้านดูแล10 โต๊ะ เนื้อที่หั่นไว้แล้วก็แจกจ่ายกันไป รวมถึงแป้งที่ผสมรำข้าวมาเป็นถุงๆ ไม่มีใครมองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องผิด ก็ไม่ได้เป็นตระกูลมั่งมีอะไรนัก และนี่ก็เพิ่งผ่านพ้นปีแรกหลังจากเผชิญภัยพิบัติ เมื่อถึงเวลาจัดงานจริงๆ เหล่าโจผู้เป็นพ่อกับเฉียนซื่อผู้เป็นภรรยากลับไม่ได้จัดอะไรด้วยตัวเองเลย แม้แต่ลูกชายลูกสาวของตระกูลโจก็ไม่ได้เข้าไปยุ่ง ข้างนอกนั้นเฉียนซื่อผู้เป็นแม่เป็นคนคุมงาน ร่วมกับเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่และสะใภ้อีก3 คน รวมถึงผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เหล่าโจผู้เป็นพ่อประคองเฉียนซื่อผู้เป็นภรรยาออกมานั่งข้างโลงศพ ทั้งสองไม่ได้สวมชุดไว้ทุกข์ แต่ใช้ผ้าขาวมัดไว้ที่เอวแทน ทั้งคู่คอยโยนข้าวและลูกเดือยลงในกระทะไฟเบื้องหน้าเป็นระยะ ดวงตาแดงระเรื่อ เวลามีคนในหมู่บ้านมาเคารพศพ ทั้งคู่ก็จะลุกขึ้นก้มศีรษะคำนับขอบคุณอย่างสุภาพ เมื่อคนตระกูลจางมาถึง ก็เห็นภาพของเหล่าโจผู้เป็นพ่อกับเฉียนซื่อผู้เป็นภรรยากำลังก้มศีรษะขอบคุณแขกที่เพิ่งไหว้เสร็จ พอเงยหน้าขึ้นก็บังเอิญสบตากับคนตระกูลจางเข้า เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็กดมือภรรยาไว้ก่อน จากนั้นจึงสวมรองเท้าแล้วเดินออกไป พี่ใหญ่พี่รองมาถึงแล้วหรือ ตาจางใหญ่ขมวดคิ้ว เจ้าก็เป็นพี่ชายแท้ๆยังจะมานั่งตรงนั้นอีกหรือ ตาจางรองเหลียวมองรอบๆแล้วพูด พี่จะว่าอะไรกันนักหนา ก็คงจะรู้สึกผิดนั่นแหละ เอาล่ะ แล้วพวกเราจะนั่งตรงไหนดี มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินแทรกเข้ามาพอดี เป็นญาติฝ่ายตระกูลจางใช่ไหมขอรับ เชิญขอรับ โต๊ะของพวกท่านอยู่ในลานบ้าน ข้าจะพาไป ตาจางรองมอบถุงเล็กๆที่นำมาด้วย ให้กับคนที่รับของเซ่นไหว้ตรงประตู ไม่ได้ใส่ชื่อไว้ด้วย จากนั้นก็เดินไปดูโต๊ะแล้วพูดว่า แค่โต๊ะเดียวคงไม่พอหรอก ทันทีที่สิ้นคำ พวกที่เหลือจากตระกูลจางก็มาถึงกันพรึบ เดินเบียดเสียดกันเข้ามา ทั้งชายหญิงและเด็กเล็ก บางคนถึงกับอุ้มเด็กไว้ไม่ถึง1 ปีมาด้วย ไม่ต้องพูดถึงแค่โต๊ะเดียวเลย ต่อให้มี3โต๊ะก็ยังไม่พอ เหล่าโจผู้เป็นพ่อถึงกับอ้าปากค้าง มองพวกเขาด้วยความตกตะลึง เพราะบางคนเขาก็ยังจำหน้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป เฉียนซื่อผู้เป็นภรรยาขมวดคิ้วแต่ไม่ได้พูดอะไร นางเพียงหยิบข้าวและลูกเดือยโยนลงในกองไฟต่อให้มันแตกเสียงดังเปรี้ยเปรี้ย คิดถึงจำนวนหมั่นโถและอาหารที่พวกเขาจะต้องกิน เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็ปวดใจรีบดึงตาจางใหญ่ออกมาถาม พี่จาง คนพวกนี้คือใครกันขอรับ ข้าจำได้เพียงไม่กี่คน ตาจางใหญ่เริ่มหน้าตึง ก็เพราะเจ้ามีเมียแล้วลืมแม่ยังไงล่ะ พวกเขาทุกคนก็เป็นญาติของเจ้า มีทั้งลูกของลุง ลูกของป้าต่างแม่ นั่นก็ลูกของป้ารอง ป้ารองหรือขอรับ เหล่าโจผู้เป็นพ่อเริ่มตาดุ แต่ทวดกับท่านยายของข้ามีแค่แม่ของข้าเป็นลูกสาวคนเดียวไม่ใช่หรือ ยังมีป้ารองจากไหนอีก เป็นลูกสาวของลุงทวดต่างหากเล่า ให้ตายสิ เหล่าโจผู้เป็นพ่อแทบสะบัดออกมา เขาเม้มปากพูดไม่ออก หัวใจก็ปวดร้าวอย่างถึงที่สุด แต่ถึงปากจะไม่พูด แต่ในใจของเขาก็คิดเป็นหมื่นคำ เขาจ้องตาใหญ่จางอย่างไม่เชื่อสายตา ถ้าไม่ใช่คนตรงหน้าเป็นลูกของน้าชายแท้ๆของเขา เขาคงจะ เฮ้อ เหล่าโจผู้เป็นพ่อต้องหลับตาลง สูดหายใจลึกๆ พี่จางเชิญนั่งก่อน ไม่สิ เอาเป็นว่าไปไหว้ศพน้องชายข้าก่อน ไหว้ทีหลังก็ได้ ตาจางรองถือถ้วยน้ำเดินเข้ามา พี่ใหญ่นี่มันจะเที่ยงแล้วนะ ข้าหิวจะแย่แต่เช้าแล้ว ยังไม่มีอาหารออกมาอีกหรือ รอไหว้ศพทีหลังเถอะนะ กินกันก่อนเถอะ ใช่ใช่ เด็กน้อยจะปล่อยให้หิวไม่ได้หรอก หญิงชราที่อุ้มเด็กไว้พูดขึ้นอย่างทุกข์ใจ เหล่าโจผู้เป็นพ่อจะเดินออกไปแล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านก็รีบเบียดฝูงชนเข้ามา โอ้ นี่พวกท่านเป็นญาติฝ่ายตระกูลจางใช่ไหมขอรับ ไม่ได้พบกันหลายปีท่านยังแข็งแรงดีหรือไม่ ก็ยังพอไหวอยู่หรอก ไม่ใช่แค่พอไหวสิขอรับ ดูสิ ขนาดหลานชายข้าอายุเท่าลูกท่าน ท่านยังมาเองด้วย ถ้าลูกชายท่านรู้คงปลื้มใจแน่นอน มาเถอะมาเถอะเราไปไหว้ศพกันก่อนแล้วข้าจะให้ห้องครัวเตรียมอาหารให้พวกท่านทันที พอปลอบพวกตระกูลจางได้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็รีบดึงเหล่าโจผู้เป็นพ่อไปด้านข้าง พูดด้วยเหงื่อเต็มใบหน้าว่า ท่านลุงจิน วันนี้เป็นวันสำคัญของน้องชายท่าน ท่านต้องอดกลั้นไว้นะขอรับ แค่มีแขกเยอะหน่อยเท่านั้นเอง ทนได้ก็ทนเถอะนะขอรับ จะทนได้ยังไง เขาพามาตั้ง3 โต๊ะ และยังคงไม่พออีกด้วย เหล่าโจผู้เป็นพ่อพูดด้วยความโกรธ เขาเป็นญาติของแม่ค่ะ ไม่เชิญก็ไม่เหมาะ แต่เชิญแค่คนใกล้ชิดก็พอแล้ว นี่อะไรกัน ไปลากลูกหลานของป้าทวดลุงทวดมาหมด ข้าเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขา น้องข้าเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขา ใจเย็นๆก่อน เขามาก็แสดงถึงน้ำใจแล้ว เหล่าโจผู้เป็นพ่อพยายามกลั้นใจลงไปจนสงบได้บ้าง แต่ยังไม่ทันจะหายใจได้เต็มปอด ลูกชายของตาเล็กก็มาพร้อมกับถุงผ้าเล็ก2 ถุงในมือ สีหน้าเขาลำบากใจมาก นี่จะทำยังไงดีขอรับ เขาเปิดถุงให้ดู เหล่าโจผู้เป็นพ่อมองเข้าไปเห็นแล้วแทบล้มลงหายใจไม่ออก ผู้ใหญ่บ้านตกใจรีบประคองเขาไว้ดีๆ จริงๆแล้วเหล่าโจผู้เป็นพ่อก็อายุมากแล้ว ถ้าโกรธจนเกิดอะไรขึ้นมาจะลำบาก โจซื่อหลางลูกชายสี่ที่นั่งอยู่ด้านนอกสุดเห็นท่าไม่ดี ก็รีบถอดรองเท้าแล้ววิ่งลงมา ท่านพ่อเป็นอะไรหรือขอรับ ลูกชายของตาเล็กยื่นถุงให้ดู โจซื่อหลางเปิดดูข้างในอย่างงุนงง พอเห็นว่าเป็นแค่ถุงผ้าเล็กๆธรรมดาที่ใส่เงินหรือข้าวสารทั่วไป เขาเปิดดูด้านในเห็นแต่รำข้าวผสมอยู่กับเมล็ดข้าวไม่กี่เม็ด ถึงกับเบิกตากว้าง ใครกันที่เอารำข้าวผสมเม็ดข้าวไม่กี่เม็ดมาเป็นของเซ่นไหว้ แบบนี้ไม่ให้เลยยังดีกว่า เขาเปิดถุงแล้วถามเสียงเคร่งเครียดว่า ใครเป็นคนให้มา ลูกชายของตาเล็กกระซิบเบาๆแล้วชี้ไปที่ตระกูลจาง เขาส่งมาให้2 ถุงเลยขอรับ โจซื่อหลางหันไปมองญาติฝ่ายยายที่กินกัน3 โต๊ะ แถมยังเบียดคนอื่นอีก สีหน้าก็เคร่งขรึม นั่นคือญาติฝ่ายยายของเขา ต้องเรียกว่าลุงหรือป้า แล้วแบบนี้จะทำอย่างไรดี เขาแอบมองสีหน้าบิดาตนเองด้วยความลำบากใจ ตอนที่ 458 จัดงานศพ part 5 เหล่าโจผู้เป็นพ่อเอามือลูบอกตัวเองรู้สึกว่ามันไม่เจ็บเท่าเดิมแล้วเขาเลยโบกมือไปมาแล้วพูดว่า ช่างเถอะช่างเถอะ ผู้ใหญ่บ้านได้ยินเช่นนั้นก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก โจซื่อหลางลูกชายสี่พองแก้มแล้วลากลูกชายของตารองไปแอบคุยกันข้างๆ ไม่นานเขาก็แอบย่องออกไปตามหาต้าหลางกับต้าหง สองคนนี้เป็นเพื่อนซี้ของเขา หรือจะเรียกให้ตรงก็คือเพื่อนเกเร วันนี้สองคนนั้นมีหน้าที่จัดอาหารใส่ให้แต่ละโต๊ะ อาหารบนแต่ละโต๊ะจะดีหรือไม่ดีจะมากหรือน้อยครึ่งหนึ่งอยู่ที่สองคนนั้นอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ครัว ซึ่งคนในครัวโจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็รู้จักดีเพราะเป็นภรรยาของเขาก็อยู่ในนั้นด้วย ไม่นานนักโจซื่อหลางก็กลับมานั่งประจำที่อีกครั้ง พอพวกบ้านตระกูลจางไหว้บรรพบุรุษเสร็จแบบพอเป็นพิธี เขาก็โค้งตัวตอบอย่างพอเป็นพิธีเช่นกัน โจซื่อหลางแอบเบะปากแล้วหัวเราะในใจเบาๆ ในลานบ้านนั้นตั้งโต๊ะไว้6โต๊ะ โดยคนที่ได้เข้ามานั่งในเรือนหลักก็ล้วนแต่เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลโจ เพราะเป็นงานศพของโจหยิน ดังนั้นความสัมพันธ์จึงต้องไล่มาจากทางฝั่งโจหยิน ตระกูลจางนับเป็นลำดับแรก เพราะเป็นตระกูลของมารดาโจหยินถึงลุงแท้ๆจะเสียไปนานแล้วแต่พี่ชายลูกพี่ลูกน้องก็ยังอยู่เหล่าโจผู้เป็นพ่อคาดการณ์ว่าตระกูลจางน่าจะมาสัก4คน เพราะบ้านอยู่ห่างออกไปพอสมควร จากนั้นจึงเป็นญาติเครือสายตรงและถัดมาก็คือตาสามเฉียนจากบ้านตระกูลเฉียน แม้โจหยินจะไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับตระกูลเฉียนแต่เพราะเขาเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของเฉียนซื่อ ตอนเด็กๆเคยจำผิดนึกว่าเฉียนซื่อคือแม่แท้ๆแถมยังเคยถูกโจต้าหลางห้ามไม่ให้เรียกนางว่าแม่จนถึงขั้นมีเรื่องกัน ทั้งที่อายุน้อยกว่าโจต้าหลางแต่โจหยินกลับต่อยเขาจนร้องลั่นบ้าน ตอนเด็กโจหยินก็ตามเฉียนซื่อกลับไปบ้านตระกูลเฉียนบ่อยครั้งตำแหน่งนี้ตระกูลเฉียนสมควรนั่งได้แต่พอพวกตระกูลจางมาถึงกลับพากันเบียดจน3โต๊ะยังไม่พอ คนของตระกูลเฉียนเห็นเข้าก็พากันออกไปนั่งข้างนอก ญาติๆในตระกูลที่ถูกจัดให้นั่งในเรือนหลักก็ถอยออกไปเช่นกัน เหล่าโจผู้เป็นพ่อทำอะไรกับคนบ้านฝ่ายมารดาไม่ได้ เพราะด้านบนยังมีร่างของน้องชายวางอยู่เขาไม่อยากให้เกิดเรื่องน่าเกลียดในเวลานี้ แต่โจซื่อหลางลูกชายสี่ไม่ใช่คนที่จะอยู่เฉยๆเขาเริ่มจัดการทันที พอพวกตระกูลจางไหว้เสร็จแล้วนั่งลงได้ไม่นานคนที่นั่งโต๊ะที่สี่ก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นดึงออกไป อ้าวท่านลุงมานั่งตรงนี้ได้ยังไง ข้างนอกใต้ต้นไม้นั่นร่มดีนะขอรับ มาเปลี่ยนกับข้านะขอรับ อ้าวอ้าวท่านป้าก็อยู่นี่เอง เมื่อกี้หลานตามหาท่านใหญ่เลย มานี่มาข้าจะพาไปหา ไม่นานโต๊ะที่สี่ก็ว่าง คนที่พาออกไปก็แทรกตัวกลับเข้ามา แถมมากันตั้ง 7-8 คน จนแทบจะยึดโต๊ะไว้ได้ทั้งโต๊ะ พวกตระกูลจางไม่พอใจมาก คนเยอะแล้วนะ นี่มันนั่งไม่ได้แล้ว อ้าว งั้นจะทำอย่างไรเล่าขอรับ โต๊ะอื่นก็เต็ม โต๊ะนี้ดูคนน้อยสุดแล้ว ถ้าไม่ได้นั่งก็คงต้องรอเป็นโต๊ะสุดท้ายแล้วมั้งขอรับ อะไรนะ เจ้าน่ะสิควรไปนั่งโต๊ะสุดท้าย เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน มานั่งตรงนี้ได้ยังไง ทำไมจะมานั่งไม่ได้เล่าขอรับ ข้าก็แซ่โจนะ ข้างบนนั่นก็เป็นศพของอาข้า ท่านว่าข้านั่งได้หรือไม่ ศพข้างบนนั่นก็เป็นหลานชายของเรานะ แม่ของเขาเป็นคนตระกูลจาง เอ๊ะ ไม่เคยได้ยินเลยนะขอรับ ข้าโตมาที่หมู่บ้านชีหลี่นี่ก็ไม่เคยเห็นพวกเขาสักคน ระหว่างที่ถกเถียงกัน พวกโจต้าหลางก็ยกอาหารกับมันโถมาให้ พวกคนตระกูลจางพอเห็นมันโถก็ตาโตทันที ตะกร้ามันโถเพิ่งจะวางลงไม่ถึงโต๊ะ พวกเขาก็แย่งกันคว้าไปจนหมด โจต้าหลางเกือบทำตะกร้าหลุดมือ เขาได้แต่ร้องตกใจ มันโถชุดแรกก็หายเกลี้ยง พวกนั้นเอาเข้าปากคนละลูก มือก็ยังไม่วาง อีกคนยังยัดใส่ปากไปด้วยเก็บใส่อกไปด้วย ไม่ใช่แค่โจต้าหลาง แม้แต่หนุ่มๆที่เตรียมตัวรับศึกยังตะลึงกันหมด โจซื่อหลางพี่ชายสี่ที่มองจากบนหอก็กรอกตาใส่พรรคพวกของตนเองแบบสุดทน โจซาหลางพี่ชายสามเห็นเข้าก็บ่นว่า ไม่ได้เรื่อง ทำไมไปเรียกพวกเขามาเล่า ถ้าไม่เรียกพวกเขาจะเรียกใครเล่าขอรับ เรียกพวกต้ารี่สิ โจซาหลางกรอกตาใส่เขา พวกนั้นต่อให้แย่งก็ไม่กินเยอะ มันโถถึงปากแล้วก็ไม่กลืนหรอก ถ้าเอาเรื่องกินต้องยกให้พวกต้ารี่เลย ไม่ก็ให้ข้าขึ้นไปจัดการก็ได้ โจซื่อหลางน้องชายสีถึงกับตกใจ ไม่ทันแล้วขอรับ จะเปลี่ยนกลางคันก็ไม่ได้ โจซานหลางรู้สึกเสียดาย เจ้าควรบอกข้าก่อน หรือจะบอกพี่ใหญ่หรือพี่รองก็ยังดี โจซื่อหลางพูดเบาๆ ข้ากลัวจะโดนดุนะขอรับ ดุเจ้าทำไมกัน เจ้าเป็นคนในบ้านเรา พวกเขากินกันเองจะเป็นอะไรไป โจซื่อหลางรู้สึกว่าโจซานหลางวันนี้ดูแปลกๆ ขณะที่พี่น้องสองคนกระซิบกันอยู่ ด้านล่างที่โต๊ะกลับกลายเป็นสนามรบไปแล้ว กลุ่มวัยรุ่นถูกกระตุ้นจนฮึกเหิมขึ้นมา คราวนี้ไม่สนใจแล้วว่ากินทันไม่ทัน ขอแค่แย่งมันโถได้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน โจต้าหลางเห็นพวกเพื่อนๆพยักหน้าส่งสัญญาณว่าพร้อมแล้ว ก็เดินถือมันโถตะกร้าใหม่มา แต่คราวนี้เขาพูดเสียงดังก่อน ขอความร่วมมือด้วยนะขอรับ อาหารแต่ละโต๊ะมีแบ่งไว้พอดี อย่าแย่งกันเดี๋ยวจะมีไม่พอกิน เขาตั้งใจเดินอ้อมไปทางฝั่งวัยรุ่น แต่พวกตระกูลจางก็ลุกขึ้นเอื้อมมือคว้า นี่มันเกินไปแล้วนะ ครั้งก่อนพวกเขายังไม่ได้กินแม้แต่ลูกเดียว กลุ่มวัยรุ่นเลยฮึกเหิมสุดๆ แย่งตะกร้ามาจากโจต้าหลาง แล้วก็รีบคว้าใส่มือกันคนละลูก ถ้ามือไม่พอก็ถือส่งให้คนข้างๆอย่างสามัคคีสุดๆ ยังไงก็ต้องไม่ให้ตระกูลจางได้เปรียบไปอีก พวกตระกูลจางแย่งได้ไม่กี่ลูกก็เริ่มไม่พอใจ แอบถลึงตาใส่พวกวัยรุ่น แล้วหันมาโซ้ยหมั่นโถในมือเสียก่อน จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้แย่งแค่กับคนอื่นนะ แต่ยังแย่งกันเองในโต๊ะอีกด้วย โต๊ะอื่นๆของตระกูลจางยิ่งดุเดือดกว่าโต๊ะที่สี่เสียอีก กลุ่มวัยรุ่นที่แอบหันไปมองโต๊ะแรกๆยังรู้สึกกลัวจนขนลุก พวกตระกูลจางเหมือนคนไม่กลัวตาย ยัดมันโถกับข้าวเข้าปากอย่างไม่หยุด ยัดไม่ทันก็แอบซุกไว้ในอกเสื้อ เหล่าโจผู้เป็นพ่อทนดูไม่ไหวถึงกับหันหน้าหนี แต่ก่อนบ้านตระกูลจางเคยอยู่ดีกว่าตระกูลโจเสียอีก แต่พอมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน พากันทำบ้านแตกสาแหรกขาด ชีวิตถึงได้ตกต่ำขนาดนี้ แต่เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็ไม่คิดว่าต้องถึงกับแย่จนมาแย่งอาหารงานศพ มันน่าอับอายเกินไป เขาเงียบแล้วมองไปยังโลงศพในห้องโถง พวกคนในหมู่บ้านชีหลี่ก็พากันเห็นว่าพวกตระกูลจางน่าอับอาย ต่างพากันไปนั่งข้างนอกแทนที่จะมานั่งในเรือนหลัก แม้แต่บ้านที่ลำบากที่สุดในหมู่บ้านปีนี้ยังมีแป้งขาวสาลีปนอยู่ในข้าวต้ม แถมหลังจากกินเสร็จยังนั่งคุยกันอย่างสบายใจได้อีกด้วย
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ